สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะทุกคน เมื่อวานนะคะทุกคนเป็นวันอาทิตย์เนาะแล้วก็เป็นวันพ่อของทางสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมื่อวานเป็นวันคล้ายวันเกิดของวันด้วยนะคะ ปีนี้ตรงกับวันพ่อพอดีนะคะ วันก็เลยใช้เวลาอยู่กับครอบครัวทั้งวันเลย เมื่อวานก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ไม่เฉพาะแต่วันสำคัญสำคัญเท่านั้นนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะทุกคน ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ แล้วก็ทาง White House เองนะคะ มีรายงานข่าวนะคะว่าตอนนี้กำลังพิจารณานะคะ ส่งบัตรส่วนลดแก๊สนะคะ หรือบัตรส่วนลดน้ำมันนั่นเองนะคะ ให้กับชาวอเมริกันนะคะ ก็คือในขั้นต้นนะคะ ในเรื่องนี้เมื่อหลายเดือนก่อนโน้นนะคะ ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ปฏิเสธนะคะ แนวคิดเรื่องบัตรส่วนลดค่าน้ำมันนะคะ เพราะว่าการขาดแคลนในอุตสาหกรรมชิปของสหรัฐอเมริกานะคะ จะทำให้การผลิตบัตรส่วนลดน่ะเป็นเรื่องยากนะคะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเดียวนะคะ เนื่องจากมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กลัวว่าจะไม่สามารถป้องกันไม่ให้ผู้ที่ใช้บัตรนะคะ เพื่อซื้อสินค้าอื่นนอกเหนือจากน้ำมันนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะในเรื่องนี้บัตรส่วนลดแก๊สหรือบัตรส่วนลดน้ำมันนะคะ ก็ได้นำเอากลับมาพูดถึงกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะออกมาแนวไหนนะคะ ความคิดของวันนะคะ วันคิดว่าควรจะส่งเงินมาทางธนาคารนะคะ คือ direct deposit นะคะ หรือ paper check ให้กับพวกเราเหมือนเงิน stimuluscheck ที่ผ่านๆมา ก็น่าจะดีกว่านะคะ หรือทุกคนเห็นว่าเป็นยังไงบ้างคะ หรือว่าชอบแบบบัตรส่วนลดน้ำมัน วันว่าส่งแบบเงินมาน่าจะดีกว่านะ <laughs> ว่ากันไปนะคะทุกคนตามข่าว พูดพูดถึงเงินช่วยเหลือหรือเงิน stimuluscheck นะคะของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ทางรัฐบาลกลางนะคะ ส่งออกมาช่วยเหลือคนอเมริกันนะคะ ในรอบต่างๆนะคะที่ผ่านมานะคะ มีคอมเมนต์นะคะใต้คลิปของวันคลิปที่แล้วนะคะว่าอยากให้วันสรุปทั้งหมดนะคะ ให้หน่อยว่าเงินช่วยเหลือที่ได้รับแล้วมีกี่ฉบับนะคะ แล้วฉบับที่สี่ได้รับหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันแบบคร่าวๆนะคะว่ามีกี่ฉบับนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ได้ผ่านเงิน stimuluscheck นะคะ อยู่สองฉบับนะคะ ฉบับที่หนึ่ง ผ่านเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อคนนะคะ แล้วก็ สองพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อคู่สมรสนะคะ แล้วก็ dependent นะคะ อายุ under สิบหก ปีนะคะ รับ ห้าร้อย เหรียญนะคะ ได้ทั้งหมด สาม คนนะคะ ในในเงิน stimulus ในเงิน stimuluscheck รอบแรกนะคะ คุณสมบัตินะคะ รายได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อคู่สมรสนะคะต่อปีเนาะ ฉบับที่หนึ่งนะคะ เขาก็ได้ส่งออกเมื่อเดือนเมษายนนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เนาะ ก็มาต่อกันที่ฉบับที่สองนะคะ เป็นเงินช่วยเหลือรอบที่สองของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ ได้เซ็นโดยประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์นะคะจำนวนเงินนะคะ หกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อคนนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อคู่สมรสนะคะ อันนี้นะคะคนที่มีลูกนะคะ dependent อายุ สิบหก หรือต่ำกว่าก็จะได้รับเช่นกันนะคะ รายได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีสำหรับคู่สมรสนะคะ แล้วก็มาในช่วงของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็ได้มีการผ่านเงินช่วยเหลือหรือเงิน stimuluscheck ฉบับเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อคนนะคะ แล้วก็ สองพันแปดร้อย เหรียญต่อคู่สมรสนะคะ อันนี้นะคะ dependent ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่จำกัดนะคะ รายได้ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี แล้วก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญต่อคู่สมรสนะคะ ต่อปีเนาะ ก็สรุปทั้งหมดนะคะ มีอยู่ สาม ฉบับเท่านั้นนะคะ ส่วนเงินช่วยเหลือรอบที่สี่นะคะ ยัง มีไหม <laughs> เงินช่วยเหลือรอบที่สี่นะคะ ยังไม่มีนะคะทุกคน แต่ว่าก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะคะว่า จะมีนะคะ เพราะว่ามีการ เสนอบิลต่างๆเข้าไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าปัญหา โควิดนะคะ ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะ คนก็ ยังไม่กลับไปทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็มีโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อในช่วงก่อนๆนะคะ ก็ วันหนึ่งเป็นล้านเลยนะคะ บางวันก็เป็น แปดแสน เก้าแสน นะคะ ก็ มีบิลต่างๆเสนอเข้าไปนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรออกมาเป็นรูปร่างลักษณะว่า จะมีนะคะ แต่เขาก็มีการ เขาเรียกอะไรนะ พูดถึงเงินช่วยเหลือรอบที่สี่ อาจจะออกมาในรูปแบบต่างๆนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ เงินช่วยเหลือรอบที่สี่นะคะ และตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังจะรอดูอยู่ว่าเงิน stimuluscheck รอบที่สี่เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างที่วันกล่าวไปนะคะ ก็ไม่น่าเชื่อนะทุกคนหลายๆคนนะยังไม่ได้รับเงิน stimuluscheck รอบใดรอบหนึ่งนะคะ ที่เขาออกมาช่วยนะคะ บางคนได้รับรอบที่หนึ่งแต่ไม่ได้รอบที่สองอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนได้รอบหนึ่ง แล้วก็รอบสามไม่ได้รอบที่สอง บางคนได้รอบที่สอง รอบหนึ่งยังไม่ได้อะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็คือหลายหลายล้านคนเลยนะคะ ที่ตกหล่นยังไม่ได้รับเงิน อ่า stimuluscheck นะคะ ในรอบต่างๆที่ทางรัฐบาลกลางเอาออกมาช่วยนะคะ วันนะคะก็หวังว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ แล้วก็ทาง White House นะคะ อะไรที่เขากำลังพิจารณาจะส่งออกมาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ ขอให้ออกมาเป็นที่น่าพอใจของทุกคนนะคะ ออก ออกมาให้เป็นแบบจำนวนแบบใหญ่ๆนะคะ เยอะๆนะคะ <laughs> เราก็หวังอย่างนั้นนะคะ จริงๆนะ ขนาดโควิดตอนนี้ เหมือนทุกคนจะใช้ชีวิตปกตินะคะ แต่ว่า เงินเฟ้อก็เข้ามาแทน แล้วก็ ราคาของก็เยอะ เออหมายถึงว่าราคาของก็แพงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังไม่คงที่ไม่เสถียรนะคะ รัฐบาล คิดว่ารัฐบาลคงจะหา ทาง เอาเงินออกมาช่วยคนอเมริกันอะวันวันเชื่ออย่างนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นตามข่าวนะคะว่ามี จะมีเงิน stimuluscheck รอบที่สี่นะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เงิน stimuluscheck รอบที่สามนะเขาใช้เงินไปประมาณสี่ สี่ร้อย billion ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ทีนี้มันมีเงินอยู่ที่วันเคยลงคลิปไปนะคะแปดร้อยเหรียญ billion ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่ค้างอยู่ในแบงค์ที่เขาไม่ได้ใช้เลยนะคะ เขาพูดถึงว่าถ้าออกมาช่วยประชาชนจริงๆนะมันจะได้ทั้งรอบที่สี่และรอบที่ห้าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ ประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ หรือว่าเงินที่เขาเอาออกมาเนี่ยในบัตรส่วนลดเนี่ยจะเป็นเงิน stimuluscheck อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ยังไงก็ ลองมาติดตามข่าวดูเรื่อยๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ ตัวป่วนเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าตื่นแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะมา <laughs> มาป่วนอยู่หน้าจอกับวันนะคะ จริงๆก็ดีนะคะ มีมีเพื่อนคูเปอร์นะคะ อยู่บ้านด้วยกันนะคะ คือวันกับคูเปอร์อยู่บ้านกันสองคนนะคะ หลังบ่ายสาม เพราะว่าแฟนวันทำงานเลิกประมาณ เกือบสี่ทุ่มนะคะ วันก็อยู่กับคูเปอร์นะคะ โอเคค่ะทุกคน วันขอบคุณมากๆนะทุกคนที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์วันก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ที่ รับชมคลิปของวันนะคะ ยังไงคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ